เรามาดูโจทย์ในข้อแรก ข้อที่ 1 เขากำหนดให้ U แทนเอกภพสัมพัทธ์ โดยมีเซต A เซต B เซต C เป็นสับเซตของ U และแผนภาพ กำหนดมาให้ มีส่วนที่แรงเงาตามรูป จงหาว่าส่วนที่แรงเงาเนี่ยตรงกับ choice ในข้อไหน สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะวาดรูปออกมา วาดรูปตามแต่ละ choice ออกมาแล้วดูว่า choice ไหนที่จะให้รูปตรงกับด้านบน ทีนี้เพื่อความง่ายเราก็จะวาดรูปพร้อมกับเขียนตัวเลขออกมา แบบนี้ แล้วเราจะลองทยอยวาดไปทีละรูปเลย มาดูข้อแรก เขาให้เป็น B intersect กับ A ลบ C สิ่งที่เราต้องหาก่อนคือเราจะทำในวงเล็บก่อน เราจะหา A ลบ C ออกมาก่อน A ลบ C ก็คือ เอา A ตั้งแล้วกรอง C ออกไป คือ เอา A ตั้ง แล้วกรองส่วนที่เป็น C ออกไปหมายถึงส่วนที่เป็น C เราไม่เอาเลย ส่วนที่เป็น C เราจะตัดทิ้งทั้งหมด ดังนั้นในวงสีม่วงของเราจะเห็นว่ามันเหลืออยู่2ตัวเลขก็คือ1กับ2เท่านั้น ดังนั้นตัวนี้เป็น1กับ2แล้วไป intersect กับ B intersect กับ B B มีอะไรบ้าง B ก็จะมี ตัวนี้2 3 5 6ถูกไหมอันนี้คือเซตของ B ก็คือมี2มี3มี5แล้วก็มีเลข6เราก็เขียนลงไป2 3 5แล้วก็6 intersect หมายความว่าดูตัวซ้ำเราก็ไปดูว่ามันมีเลขอะไรที่ซ้ำกันบ้างผลปรากฏว่ามีแค่เลข2ที่มันซ้ำกัน ดังนั้น ในข้อแรกเราก็ได้แค่เลข2ตัวเดียวดังนั้นถ้าเราแรงเงามันก็จะออกมาเป็นตามรูปนี้ ซึ่ง ไม่ตรงกับโจทย์ดังนั้นข้อแรกก็เป็นอันตกรอบไป อันนี้คือของช้อยข้อที่1ขออนุญาต ย่อไว้ ต่อไปเรามาดูช้อยข้อที่2กัน ช้อยข้อที่2เขาให้ออกมาเป็น C ลบ A แล้วไป intersect กับ B intersect มีสมบัติการสลับที่กันได้ด้วยนะดังนั้น B intersect กับ C ลบ A กับ C ลบ A intersect กับ B มีค่าเท่ากันเนาะ ทีนี้เราก็หา C ลบ A ก่อน C ลบ A เราก็ท่องกันว่าเอาแต่ C แต่ไม่เอา A ดังนั้นเราก็วง C ขึ้นมาก่อนเลย เอาแต่ C แต่ไม่เอา A หมายถึงกรองเลขกองที่มันเป็นเซตของ A ออก เซต ของ A ก็คือมีเลข1 2 4 5เราไม่เอาหมดเลย ดังนั้น C ลบ A จะเหลือแค่7กับ6 2ตัวเท่านั้น ส่วนเซต B มันก็จะเหมือนข้อเดิมเลยคือมี2 3 5 6เหมือนกับข้อข้างบนเลยก็คือ2 3 5 6จริงๆเราลอกข้อข้างบนลงมาเลยก็ได้เนาะ ดังนั้นก็จะมี2 3 5 6แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกข้อเลยดังนั้นจริงๆเซต B เราไม่ต้องไปหาแล้วมันมี2 3 5 6 2 3 5 6ทุกข้อเลย เพราะว่าทุกข้อเป็น B นำมา ทีนี้กลับมาดูที่ช้อยข้อ2เขาบอกว่า intersect อีกแล้ว intersect ก็คือดูตัวซ้ำกันดังนั้นดูว่ามีอะไรที่ซ้ำกันบ้าง มี6ที่มันซ้ำกันเพียงตัวเดียวนะครับดังนั้นตัวนี้ก็เลยเป็นเลข6เราก็จะในเงาที่เลข6ซึ่งก็ปรากฏว่าไม่ตรงตามโจทย์อีกแล้วนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็เป็นอันตกรอบไป ต่อไปเราจะไปดูช้อยข้อที่3กันต่อนะครับ ช้อยข้อที่3เขาให้มาเป็น A intersect กับ C นะครับ A intersect กับ C มีอะไรบ้าง เราก็ไปดู ช่องที่ A กับ C ซ้ำกัน A กับ C ทับซ้อนกันใน ช่วงนี้ ใช่ไหมต้องมองออกกันแล้วนะคือ A อยู่ตรงนี้ C อยู่ตรงนี้ A อยู่ตรงนี้ดังนั้นส่วนที่ทับกันมันจะมีแค่ตรงนี้นะครับคือ4กับ5ดังนั้นตัวเนี้ย ที่ทับซ้อนกันก็จะมีแค่4กับ5ทีนี้การลบก็คือการกรองทิ้ง การลบก็คือการกรองทิ้งเอาเซตข้างหน้ามากรองเซตข้างหลังทิ้งเหมือนเดิม ดังนั้น2 3 5 6ตัด4ตัด5ออกไป4ไม่มีให้ตัดก็ไม่ต้องตัดตัดเฉพาะเลข5ตัดตัวที่มันเหมือนกันออกไป ดังนั้น B ลบด้วย A intersect C ก็จะเหลือ2 3 6เราก็ลองระบายดู2อยู่ตรงนี้3อยู่ตรงนี้แล้วก็6อยู่ตรงนี้ เหมือนจะใกล้เคียงกับโจทย์แต่ก็ยังไม่ใช่อยู่ดี ดังนั้นข้อนี้ของข้อ3ก็เป็นอันตกรอบไป ต่อมาเรามาดูข้อ4ข้อ4เราต้องหา A ลบ C ออกมาก่อน A ลบ C คือเอา A ไม่เอา C ดังนั้น A คือตรงไหน A คือตรงนี้ แล้วไม่เอา C คือกรอง C ทิ้งออกไปกรอง C คือส่วนนี้ตัดทิ้งออกไปให้หมด ดังนั้นเอา A ไม่เอา C จะเหลือแค่1กับ2ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็น1กับ2พอมันเป็น1กับ2ปุ๊บ เราเอาตัวหน้ามาลบ1กับ2ทิ้งแปลว่าถ้ามันมีเลข1กับเลข2ในเซตข้างหน้าให้ตัดออก มีเลข2ตัวเดียวเราก็ตัดตัวเดียว ดังนั้น คำตอบจะเหลือแค่3 5 6 3 5 6เราก็กลับมาลองระบายดูมีตรงนี้ มีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ เหมือนจะคล้ายๆแต่ก็ยังไม่ใช่อยู่ดี ดังนั้นตัวนี้ก็ตกรอบไป ต่อไปเราก็ไปดูของอันสุดท้ายแล้วคือช้อยที่5ช้อยที่5 C ลบ A หมายถึงเอา C ไม่เอา A ดังนั้นเราก็ C อยู่ตรงนี้เราก็วงขึ้นมาไม่เอา A หมายถึงตัดส่วนที่มันเป็น A ทิ้งไปส่วนที่มันเป็น A คือตัวนี้จะถูกกรองออกไปดังนั้นในวงของเราก็จะเห็นอยู่ว่ามันจะเหลือแค่7กับ6แค่2ตัวเท่านั้นดังนั้นก็จะเป็น7กับ6เครื่องหมายลบหมายความว่า มีในตัวหน้าแต่ไม่มีในตัวหลังคือกรองตัวหลังออกไปดังนั้นเราก็จะกรองเลข7กับเลข6ออกไป เลข7ไม่มีก็ไม่ต้องกรองกรองเฉพาะเลข6ออกไปดังนั้นก็จะเหลือ เลข2เลข3แล้วก็เลข5เลข2อยู่ตรงนี้เลข3อยู่ตรงนี้ แล้วก็เลข5อยู่ตรงนี้ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่า ข้อ5เหมือนกับในช้อยทุกประการเหมือนขอโทษเหมือนกับในโจทย์ทุกประการนะครับดังนั้นเราก็เลยตอบข้อ5นั่นเอง